ผมเข้า major substation ก่อน substation ก่อนเลยแล้วกัน
พี่ยังไม่ทันจะเข้าเลยเองเข้าไปแล้วเองเจอคนก่อนแล้ว
เออ ใช่
เองถึงเก็บไปได้เจ็ดเจ็ดตัวเนี่ยพี่เก็บไปได้สาม
สองคนแรกผมคิดว่าบอทเขาแบบเล่นงงจัด
ยังไม่รู้ไง เนี่ยพอยิงดาวเสร็จปั๊บอ่ะเรียบร้อยแหละนะ
ของพี่อะถ้ามันยังไม่เกิดอะตัวพี่จะใสแต่พี่ได้ยินเสียง คือมันไม่มีตัว
เออเห็นแล้วพี่ดูในคลิปแล้ว
เออ ดูเร็วว่าเป็น เอฟ ซี ผมอะ
ลงเลย
ตามผมมาด้วยพี่ ถ้าถ้าเกิดเราฟาร์มฟาร์มกัน ชิป หายละ พี่มาร์คเร็วๆพี่
อะไรพี่ยังไม่เกิดเลย
ผมจะตายแล้วผมโดนโถมสาม
<laughs> สงสัยพี่ยังไม่เข้า
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
ยังไม่เข้าเลยเนี่ยไอ้แย่มันเกิดเร็วได้ไหมเนี่ย
ดาวสอง
พี่พี่ยังไม่เข้าเลย อย่าเพิ่งดาวนะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำไมพี่มันช้าจังวะคืออะไรอ่ะ เฮ้ยเข้าแล้ว เข้าแล้วแต่หน้าจอขาวโพลนเลย
ด่วนด่วนพี่ด่วนด่วน
เข้ามาแล้วแต่ขาวโพลนเลย เฮ้ยอะไรอ่ะ
ผมเอามันออกไปแล้วตัวนึงอ่ะ มันน่าจะชุบกันแล้วตอนเนี้ย
เอ้า
ตายตัว
ไอ้หน้าจอพี่ค้างขาวเลย ตัวพี่หลุดป่ะหรืออะไร
ผมไม่รู้ ผมไม่รู้เหมือนกัน
ไอ้เนี่ยหน้าจอพี่ขาวโพลนเลยเนี่ย น่ะหน้าจอพี่เด้งออกมาข้างนอก
เฮ้ยแล้วมัน มันจะหิ มันหักอะเพื่อนแล้วกูจะ จะจะอันนี้ยังไงอะ
แล้วพี่เด้งออกมา คืออะไรอ่ะ
เขาอ้อมหลังผมละ
เดี๋ยวนะพี่ยังไม่ได้เข้าเกม แล้วมันเด้งออกมาคืออะไรอ่ะ ยังอยู่ในเกมปะเนี่ย ที่อยากรู้คือยังอยู่ในเกมหรือเปล่าหรือว่าคุณเด้งออกมาเลย
อ๋อกูเอายามาไม่ครบเหรอ อ๋อครบอยู่
เออเรียบร้อย เด้งออกมาแต่กด return กลับไปได้แต่ไม่รู้จะเข้าไปตอนไหนนะ
กูต้องเล่นละ ไม่งั้นกูก็เสียเลือดตายอยู่ดี จบไอสัตว์ ขอยา พี่จะตายแล้ว
เอ้ยถ้าเข้าไปตายนี่ก็คือ เฮี้ยนะ
ก็พี่โหลดแบบช้าจัดอะ
ยัง ยังไม่เข้าเกมเลยเอ้าพี่ยังไม่เข้าจริงเลยเนี่ยยังไม่เข้าเลยเนี่ย เนี่ยได้ยินเสียงโดนยิงแต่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 เพิ่งได้ยินเสียงโดนยิงเนี่ย
ใช่
เนี่ยโดนเคาะอยู่เนี่ย
ใช่ พี่จะตายแล้วนะ โอเค ค่อยยังชั่ว
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ยังไม่เข้าเกมเลยนะแต่คือร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
มีแต่ขยะเหรอ มันก็ต้องมีแต่ขยะอยู่แล้วแหละ เพิ่งจะเกิดกันอะ
วู้ เว้ย
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น เอาพี่ดาวไปละ เข้าเกมมายัง
เข้ามาแล้วเนี่ย
เออเดี๋ยวผมไปชุบงั้นอะแป๊บนึง
ผมถามจริงๆ เกมเริ่มเกือบสิบนาทีเขายิงกันตายเกือบจะหมดแมปแล้วมั้ง พี่มาร์กแกยังไม่เดินออกจากจุดเกิดเลยอะโอ้โห เหลือจะเชื่อ
จะบอกว่ากูค้างอย่างเงี้ยเนี่ย โอ้ เฮ้ยคนว่ะพี่ว่าคนว่ะ
จริงๆ การแก้ไขรหัสตู้เซฟมีคนมาคอมเมนต์บอกผมแล้วนะครับ ตอนที่ผมเล่นตาแรกเนาะ แต่อันเนี้ยคือผมยังไม่รู้ อันเนี้ยมันคือผมในอดีต ผมในตอนเนี้ยที่นั่งตัดต่ออยู่เนี่ย ผมรู้แล้วว่ามันต้องกดยังไง ซึ่งไอตอนเนี้ยผมก็กดมั่ว
แม่งกดอันติใส่ ยาพี่หมดแล้วอะหมดทุกอันเลยเลยเนี่ย
ไอตอนเริ่มเกมน่ะ ผมก็บอกแกแล้วนะครับ ว่าเดี๋ยวเข้ามาฟาร์มในนี้ก่อนเนี่ยเข้ามาเอาตู้เซฟในนี้ก่อนแล้วค่อยวิ่งออกไปและแกก็แบบเหมือนเกมจะค้างอะไรอย่างนี้ถูกไหมพอแกฟื้นขึ้นมา
อืมแล้วผมต้องทำอย่างไร
แล้วพี่หาตัวไม่เจอไงเรื่องเรื่อง
แกก็วิ่งไปคนเดียว โอ้โห ตัวปวดจริงๆ ผู้ชายคนนี้
พี่อยู่ร้อยกว่าเมตร ตรงไหน
หน้าพี่หน้าพี่มีสองตัว ดาว
สวย
Enjoy the light show. Hostiles detected.
มีฝั่งนู้นตัวหนึ่ง
ผมมองไม่เห็นพี่ ผมขอปั๊ม
ไอสัตว์ยิงมันนั้นเหรอไอ้เหี้ย
มันมันบอดมันบอดมันบอด แต่บอดแป๊บเดียว
ขยันนักใช่ไหมแม่เยอะ ข้างหน้าพี่แหละ
ขอผ่าแป๊บ มองไม่เห็นวะ มันอยู่ตรงไหนอะชี้จุดหน่อย
อ๋อ ระเบิดระเบิดอื้อหือมันอยู่หน้าพี่เว้ยมันอยู่ตรงฝั่งตู้คอนเทนเนอร์อะคอนเทนเนอร์แดงเนี่ย
คอนเทนเนอร์แดง โอเค รับเรื่อง
เนี่ยเนี่ยเนี่ยวิ่งมาหน้าพี่ละหลังรถหลังรถ
เห็นละ เห็นละ
มีสไนคุมอยู่นะ
สวย
ดาว
ตัวนึง อีกตัวนึง มันร้องอยู่อีกตัวนึงอะ ฆ่าเลย ฆ่าเลย ฆ่าเลย
สัตว์
ตาย
โอเคสวยครับไอสัตว์
ครบยังครบยังมันสามคนยัง
หมดแล้วสามหมดแล้วหมดแล้ว
โอเค เอ้ย ผมขอเกาะมัน เกาะผมแตก
เอาไปดิพี่มาดูอยู่ว่ามีอะไรน่าเก็บมั่ง
มีแต่ปืนตับเตย เฮ้ย ได้ โอ้โห ได้ เอ็ม พี ไฟว์ มาเล่นอยู่ ไม่เป็นไร เล่นได้ ไป ไปนี่กัน ไปที่เดิมของเรา กระสุนสามสิบสี่สิบนัด
เออ
พี่แบ่ง เอฟ สี่ พี่เล่นปืนอะไรน่ะ
ฮะ
พี่เล่นปืนอะไรอะ
ปืนที่เราเล่นอ่ะปืนที่เราเล่นกันตอนแรกอะแหละ
เอ็ม สี่ ใช่ไหม ขอกระสุนหน่อยสักสามสิบนัดพี่
หมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ ไป
หมดแล้ว
งั้นไปกัน ข้างในมันมีคนอะ
พี่เหรออุ้ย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 เกือบแตกกู
ดาว ขอเข้า โล
อ่า
มันดาวเฉยๆนะ
อ๋อ
พี่มาเอายาพันแขนจากผมมา
พี่ไม่มียาเลยมีตรงมันเจ็บตรงหน้าท้องอ่ะเหมือนน่าจะเลือดไหลตรงหน้าท้อง
มา มาเอา มาเอา มา ผมคิดว่าน่าจะใช้อันนั้นแหละ กด เอฟ สาม อ่ะ แล้วก็คลิก
ไม่หาย
งั้นก็ไม่รู้ละเพราะว่ามันมีเรื่องของอาการว่าพี่แบบเจ็บตรงไหนอะไรยังไง
ไม่หายวะ เออ
มัน
เนี่ยแล้วแต่ตรงแขนนะเดียวเนี่ย
เกาะแตก ถามว่าโลไหมก็โลอ่ะ ตาย
สวย เหลือไอ้ตรงแขนอะแต่เนี่ยพี่เจ็บอยู่ เอาไงเข้าเลยไหม
ผมจะตาย
เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังไป ดาวดาวดาว
สวยปะตายปะโอเคซ้ำเลยพี่ซ้ำเลย
ตาย กระสุนพี่หมด
อันนี้คือตัวมันหรือว่ามันมันมัน
กระสุนพี่หมดแล้วนะ
skill ค้างไว้หรือยังไงพี่เก็บพี่เก็บปืนนะไอ้กล่องข้างหน้าพี่นะเล่นอ่ะ
มัน
ปิดประตูด้วยสิพี่เดี๋ยวก็แตกหรอก
กระสุนพี่หมดละ หมดแล้วกระสุนพี่หมดแล้วไม่มีอะไรเล่นแล้ว
นั่นแหละเก็บปืนในตัวข้างหน้าพี่เล่นไปก่อน ทำไมเลือดพี่มันไม่เต็มวะ อาการเป็นอะไรไปหาดูยา
นั่นแหละ มันลด
เจอยาอะไรเก็บมาให้หมด
เฮ้ยโอ้ยโดน
ตาย กูเก่งไปปะไอ้เหี้ย
เย้ย โอ้โหของเต็มเลยวะ
แล้วทำไมพวกคุณแบบว่าฮิตเล่น เอ็ม พี ไฟว์ กันจังครับผมไม่เข้าใจมันถูกเหรอหรือยังไง
พี่ใช้ยาข้าวยาพันแผลแม่งเลยของมันอะอะไรก็ไม่รู้
ผมแบบสายเกียร์ครับผมเก็บเกียร์ไปซ่อมครับผม
มันมีของอะไรมา โอ้เห็นของแล้วอยากเก็บไอ้เหี้ยแต่ตังมันไม่มีที่เก็บแล้วอะ
พี่ต้องเลือกนะว่าของเอาอะไรไม่ใช่ว่าเก็บทุกอย่าง
เนี่ยเห็นราคามันสูงก็อยากจะเก็บไปแหละ
พี่หาวิธีรักษาตัวพี่ก่อนไป
เอง เนี่ยพี่กำลังหาอยู่เนี่ย มันเป็นตรงแขนอะกระดูกหักขึ้นมากระดูกหักกระเจ็บแขน
หกหมื่นกับสองหมื่นเก้า
มันขึ้นกระดูกหักกระเจ็บแขนว่ะ
กระดูกหักเหรอกระดูกหักใช้ไอ้ยาที่ผมให้ไปอ่ะ
คอมพิวเตอร์กับอะไรอะ
ผมมีคำถามว่าไอ้ตู้เซฟที่เป็นคอมพิวเตอร์เนี่ยมันไม่ว่าจะเปิดยังไงมันก็ได้แต่อันนี้เหรอครับเพราะว่าผมเปิดมาสองที่แล้วผมก็ได้ไอ้การ์ดเนี่ยสองที่แล้วมันเอาไปทำอะไรมันไม่แพงด้วยซ้ำนะเนี่ยเหรอคือของในเซฟ
dog tag ไอ้พวกนี้คือมันจะมี quest ให้ส่ง dog tag ไหมวะกูซีเรียสทาคอฟเกินไปปะเนี่ย
หนึ่งเจ็ดได้ละ เปิดประตูละ
ถ้านั้นอันนี้น่าจะได้ โอเค
แล้วก็ อะไรวิตามิน
เก้าเก็บมา งั้นอันนี้ดรอป ดรอป ห้าพัน
ยาแก้ปวดปะเนี่ย
เฮ้ย เหลือสี่นาทีพี่
ไปเถอะ
ด่วนๆ ห้าร้อยเมตรเลยเหรอ อ่ะ ไป ต้องไปอ่ะ ผมมาทัน
กระสุนก็จะหมดเออกระสุนก็จะหมด
ผมถือมีดวิ่งแล้วอ่ะ ผมคิดว่าน่าจะหมดแมปแล้วแหละ ผมน่าจะฆ่าหมดแมปละ
แต่บอทยังมีอยู่นะ
มันเป็นแค่บอทจะไปกลัว คือเกมนี้ถ้าสมมุติว่ามันยิงตานัดเดียวตายจะกลัวอยู่กลัวบอทอะ แต่มันไม่ตาย มันติดเกาะ
ได้ยินเสียงเหมือนหลังพี่เลย
ผมไม่รู้แล้ว ผมไปละ
เฮ้ยจริงๆหลังพี่จริงๆ ตามหลังเลยอ่ะ
งั้นผมยิงกดให้ โอ้ย เปลืองกระสุน กระสุนจะซื้อ เปลือง ดูดิครับ ตานี้ซัดไปกี่ตัว ลำบากตั้งแต่ต้นเกมเลยอะผมมาถึงก็กระสุนหมดแล้ว
ดีนะพี่มาทันแล้วแม่งแล้วแม่งกดพี่อยู่เลยพอเองไปอ่ะ
พี่มาทันอะไรผมเคลียร์หมดไปแล้วโถ
มันมีมาสองตัวไงที่พี่บอกอ่ะไอ้ที่ว่ามันยิงกดพี่อยู่
โห หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอ้ มาตรฐาน มาตรฐาน เจ็ดตัว